อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
คู่แข่งเหนื่อยแน่ส่องไลน์อัพแมนซิตี้รองรับดีแคนไรท์และโควาซิช คาดการสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่แมนซิตี้จะใช้ในฤดูกาลหน้า ถ้าปาดหน้าอาร์เซนอลคว้าดีแคนไรท์มาเป็นแข้งใหม่ร่วมกับมาโดโควาซิช แมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าว พร้อมกระโดดเข้าร่วมวง ยื่นข้อเสนอขอซื้อดีแคนไรท์กองกลางกัปตันทีมเวสต์แฮมแข่งกับอาร์เซนอลที่ตามให้ความสนใจมานานแล้ว เป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องการดึงมิดฟิลด์รายใหม่มาเสริมทัพ หลังกูโดกันเตรียมย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาขณะที่บาร์โรซิวาก็อาจโยกย้ายไปเล่นที่ซาอุ โดยเล็งดีแคนไรท์ที่เวสต์แฮมต้องการค่าตัวในระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์หลังบอกปัดข้อเสนอจากอาร์เซนอลมาแล้วสองรอบ นอกจากไรท์แล้วนั้นแมนซิตี้กำลังจะได้กองกลางรายใหม่มาเสริมทัพอีก หลังตกลงซื้อมาเตโอโควาซิชกองกลางโครเอเชียจากเชลซีด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์พร้อม add-on อีก ห้า ล้านปอนด์ตามความสำเร็จของทีม ขณะที่เดอะซันสื่ออังกฤษได้คาดการณ์ สิบเอ็ด นักเตะตัวจริงที่เป๊ปจะใช้งานในฤดูกาลหน้า ถ้าได้ทั้งดีแคนไรท์และโควาซิชมาเสริมทัพในระบบ สาม สี่ สาม ผู้รักษาประตูแอนเดอร์สัน ในด่านทีมชาติบราซิลจะเป็นมือหนึ่งให้กับแมนซิตี้ต่อไปในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอน โดยมีสเตฟาน ออร์ติก้ารับบทบาทเป็นมือสอง กองหลังจอห์นสโตน รูเบน ดิอาส นาธาน อาเก้ แผงในรับสามคนจะถอยจอห์นสโตนมาเป็นเซนเตอร์แบ็กตามเดิม แม้จะขึ้นไปยืนเป็นกองกลางตัวรับแล้วทำผลงานได้เยี่ยมในช่วงท้ายซีซั่นที่ผ่านมาก็ตาม โดยจะเล่นร่วมกับรูเบน ดิอาสและนาธาน อาเก้ กองกลาง ดีแคนไรท์ โรดี้ เควิน เดบรอย และมาเตโอ โควาซิช ไรท์จะเข้ามายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคอยปัดกวาดเกมร่วมกับโรดี้และปล่อยให้เดบรอยเดินหน้าเติมเกมรุกร่วมกับโควาซิช กองหน้า ฟิลโฟเดน เออร์ลิงฮาแลนด์ แจ็คกิลีด ฟิลโฟเดนจะลงมาลากเลื้อยทางขวา ถ้าซิลวาบอกลาเอติฮัดสเตเดียมในซัมเมอร์นี้ ขณะที่ซ้ายจะเป็นหน้าที่ของแจ็คกิลีดเหมือนเดิม หลังทำผลงานได้เยี่ยมในซีซั่นที่ผ่านมา ส่วนหน้าเป้าเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์เหมือนเดิม เอเมริกลาปอกกองหลังแมนซิตี้ปฏิเสธข้อเสนอย้ายไปร่วมทัพสเปอร์ในซัมเมอร์นี้ อนาคตของลาปอกกับแมนซิตี้ไร้ความชัดเจน เนื่องจากไม่ได้ลงสนามมากนักในฤดูกาลล่าสุดที่ทีมประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ด้วยการคว้าทริปเปิลแชมป์ ลาปอกได้รับความสนใจจากหลายทีมและมีโอกาสที่จะถูกปล่อยตัวหากแมนซิตี้ได้เซนเตอร์รายใหม่มาร่วมทัพ ทว่ามีรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่าเจ้าตัวบอกปัดข้อเสนอของสเปอร์ทีมคู่แข่งร่วมลีกที่ต้องการดึงตัวไปเสริมเกมรับในซัมเมอร์นี้ ทั้งนี้สเปอร์ที่จบอันดับ แปด ไม่ได้ตั๋วยุโรปในฤดูกาลหน้า มีปัญหาเกมรับอย่างมาก หลังเสียไปถึง หกสิบสาม ประตู มากที่สุดในบรรดา สิบสี่ อันดับแรกบนตาราง เควินเทนเวลผู้อำนวยการฟุตบอลของเอเวอร์ตันชี้แจงในส่วนของสโมสรว่าพยายามจับกองกลางลูกหม้อทอมเดวิดต่อสัญญาแล้วแต่นักเตะปฏิเสธเพื่อปล่อยตัวเองเป็นฟรีเอเย่นต์ มิดฟิลด์วัย ยี่สิบสี่ ปีต้องการหาความท้าทายใหม่จึงบอกปัดการเล่นในถิ่นกูดิสันพาร์คภายใต้สัญญาใหม่เพราะเชื่อว่าจะมีความสนใจจากค่ายอื่นเอาเข้าไปร่วมงานจนผอ.ฟุตบอลจนปัญญา เรายื่นสัญญาใหม่ให้ทอมพิจารณาแล้วแต่เจ้าตัวรู้สึกว่าเมื่อวัยวุฒิมาถึงจุดนี้ของอาชีพจำเป็นจะต้องได้เล่นชุดใหญ่สม่ำเสมอ ซึ่งด้วยผลลัพธ์ที่ออกมาเขาจึงมองหาทางเลือกอื่นที่ไม่ใช่เอเวอร์ตัน เดวิดโตจากชุดอะคาเดมี่ตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ขวบลงสนามให้กับทีมไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นัดทำไป เจ็ด ประตูแต่สองซีซั่นที่ผ่านมาได้ลงตัวจริงรวม หก เกมลีกเท่านั้น โทมัส ปาเตกองกลางตัวเก่งของอาร์เซนอลไม่ได้ต้องการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้และหวังจะได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกร่วมกับทีมในฤดูกาลหน้า ปาเตตกเป็นข่าวอาจถูกอาร์เซนอลปล่อยออกจากทีมในซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะหากได้ดีแคนไรท์มาร่วมทีมเพราะอาร์เตต้าต้องการให้ดีแคนไรท์เป็นแข้งแกนหลักคนใหม่ในแดนกลาง ที่ผ่านมาปาเต้ได้รับความสนใจจากทีมในซาอุดิอาระเบียที่ไล่ต้อนแข้งดังเข้าร่วมทีมเช่นเดียวกับยูเวนตุสยักษ์ใหญ่จากอิตาลี ล่าสุดสายข่าวไอ้ปืนใหญ่รายงานว่าปาเต้มีความสุขดีในการเล่นในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมและต้องการลุยแชมเปี้ยนส์ลีกร่วมกับอาร์เซนอลในฤดูกาลหน้า เหตุผลหลักที่ปาเต้เซ็นสัญญากับอาร์เซนอลเมื่อสามปีก่อนคืออยากช่วยทีมกลับไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกและก็ทำได้สำเร็จในฤดูกาลล่าสุดที่เป็นรองแชมป์พรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามก็ยังมีการเชื่อว่าอนาคตของกองกลางรายนี้ขึ้นอยู่กับข้อเสนอที่ได้รับโดยเฉพาะหากเป็นข้อเสนอก้อนโตที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ดิมิทา เบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าดาวดังเชื่อมาริซิโอ โปเชติโน่ผู้จัดการทีมคนใหม่ของเชลซี จะไม่ยอมให้เมสันเมาท์ย้ายไปอยู่กับแมนยูไนเต็ดแต่มองว่านี่จะเป็นการเสริมทีมที่ยอดเยี่ยมของเอริกเทนฮาก แมนยูยื่นข้อเสนอให้กับคู่แข่งร่วมลีกไปแล้วสามครั้งแต่ถูกปฏิเสธทั้งหมดในขณะที่นักเตะเหลือสัญญากับทีมถึงซัมเมอร์หน้าเท่านั้นซึ่งเบอร์บาตอฟมองว่าเมาท์จะเป็นส่วนเสริมที่ดีของสโมสรเก่าแต่มองว่าโปเชติโน่คงไม่ยอมปล่อยตัวมาง่ายๆผมรู้สึกแปลกใจจริงๆที่เมาท์ไม่ได้ลงเล่นมากเท่าที่ควรกับเชลซีเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ผมไม่แน่ใจว่ามีเหตุผลอะไรอยู่เบื้องหลังแต่ตอนนี้เราต้องดูว่าโปเชติโน่จะโน้มน้าวให้เมสันเมาท์อยู่ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ต่อไปได้หรือไม่ มาริซิโอต้องการคุยกับนักเตะทุกคนในทีมและดูว่าพวกเขามีสภาพจิตใจยังไง พวกเขามีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่เพื่อเชลซีในฤดูกาลหน้าไหม การตัดสินใจจะเกิดขึ้นเมื่อมีการพูดคุยกันแล้ว ท้ายที่สุดผมเชื่อว่าโปเชติโน่ต้องการเก็บเมสันไว้กับเชลซีเพราะนี่คือนักเตะที่ดีถ้าไม่อย่างนั้นหากเมสันเมาท์ตัดสินใจมาอยู่กับแมนยูผมเชื่อว่าเขาจะเป็นส่วนเสริมที่ดีให้กับทีม ผู้คนจะบอกว่าแมนยูไนเต็ดมีบรูโน่ เฟอร์นันด์อยู่แล้วในตำแหน่งของเมสันเมาท์แต่ฤดูการแข่งขันเหมือนจะวิ่งมาราธอนและแมนยูก็ต้องแข่งขันทั้งพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนส์ลีกและรายการอื่นดังนั้นคุณต้องการนักเตะที่มีคุณภาพหลายคนในทีมถ้าคุณต้องการแข่งขันในทุกรายการให้ได้ อินเตอร์ไมอามี่ประกาศคว้าตัวบูสเกตรียูเนียนเมสซี่ อินเตอร์ไมอามี่ทีมในเมเจอร์ลีกอเมริกาประกาศอย่างเป็นทางการคว้าตัวเซอร์คิโอบูสเกตกองกลางสเปนเข้าร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวและเขาจะได้เล่นร่วมกับเลโอเนลเมสซี่ครั้ง บูสเกตแยกทางกับบาร์เซโลนาหลังจบฤดูกาลที่สัญญาสิ้นสุดลงปิดฉาก สิบแปด ปีที่อยู่กับทีมมาตั้งแต่ระดับเยาวชนก่อนขึ้นสู่ชุดใหญ่ในปี สองพันแปด พาทีมคว้าแชมป์มากมาย หลังตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากหลายทีมทั้งยุโรปอเมริกาและซาอุดิอาระเบียกองกลางวัย สามสิบสี่ ได้ตัดสินใจเลือกเซ็นสัญญากับอินเตอร์ไมอามี่ทีมในเมเจอร์ลีกเรียบร้อย อินเตอร์ไมอามี่ประกาศยืนยันการได้บูสเกตมาร่วมทีมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดอย่างอื่นรวมถึงเบอร์เสื้อที่จะใส่ลงสนาม การมาร่วมทัพอินเตอร์ไมอามี่ครั้งนี้ทำให้บูสเกตจะได้เล่นกับเมสซี่เพื่อนเก่าที่บาร์ซ่าอีกครั้งหลังดาวเตะอาร์เจนตินเซ็นสัญญามาร่วมทีมก่อนหน้านี้ไปแล้ว อัลฮิลาลประกาศคว้าเนเวสร่วมทัพ อัลฮิลาลประกาศสอยรูเบนเนเวสมิดฟิลด์ดาวดังของโปรตุเกสจากวูฟแฮมป์ตันแบบเป็นทางการเรียบร้อยพร้อมเซ็นสัญญาร่วมงานกันแบบยาวๆถึงปี สองพันยี่สิบหก อัลฮิลาลยักษ์ใหญ่แห่งลีกสูงสุดซาอุดิอาระเบียประกาศคว้าตัวรูเบนเนเวสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสจากวูฟแฮมป์ตันมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการแล้ว รองแชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลล่าสุดประกาศยืนยันดีลคว้าตัวดาวเตะวัย ยี่สิบหก ผ่านคลิปวิดีโอในทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการของสโมสรแต่ก็ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดใดๆอย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่นานฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวคนดังแจ้งผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าเนเวสย้ายจากวูฟแฮมป์ตันซบอัลฮิลาลด้วยค่าตัว ห้าสิบห้า ล้านยูโรซึ่งเป็นสถิติค่าตัวสูงสุดในการขายผู้เล่นของวูฟ โดยเนเวสจะหลุดประกาศเซ็นสัญญาร่วมทีมอัลฮิลาลเป็นเวลา สาม ปี หรือจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบหก สิงห์บลูเชลซีจ่อเสียผู้เล่นอีกรายแล้วล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังเผยเซซ่า อัสปลิกวยต้า ตอบรับข้อเสนอจากอินเตอร์มิลานเรียบร้อยแถมจะเป็นการย้ายทีมแบบฟรีๆอีกด้วย อัสปลิกวยต้ากองหลังกัปตันทีมเชลซีบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับอินเตอร์มิลานเรียบร้อยตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวแวดวงลูกหนังที่น่าเชื่อถือได้ โรมาโน่ระบุผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าอัสปลิกวยต้าได้ตอบรับสัญญา สอง ปีจากอินเตอร์คาดว่าเชลซีจะยอมยกเลิกสัญญาที่เหลือถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อเปิดทางให้ดาวยิงสเปนวัย สามสิบสาม ซบงูใหญ่อย่างสะดวกไร้ค่าตัว สำหรับเดี๋ยวนี้เชลซีได้แสดงเห็นถึงความเคารพที่มีต่ออัสปลิกวยต้าที่อยู่รับใช้สโมสรอย่างซื่อสัตย์มานาน สิบเอ็ด ปี โดยเจ้าตัวลงเล่นให้กับเชลซีไปทั้งสิ้น ห้าร้อยแปด นัดทำไป สิบเจ็ด ประตู ทั้งนี้อัสปิลิกวยต้าถือเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นคนดังที่กำลังจะอำลาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์นี้ เช่นเดียวกับมาเตโอ โควาซิช เอดูอาร์เมนดี้ คาลิดู คูลิบาลี ฮาคิมซิเยก ไคฮาเวิร์ด และเมสันเมาท์ ส่วนเอ็นโกโล คองเต้ที่หมดสัญญา ปิดดิวย้ายไปร่วมทัพอัลอิตติฮัดในลีกซาอุดิอาระเบียเรียบร้อยแล้ว